วันนี้แม่ทำปลาหมึกผัดพริกขี้หนู เมนูแซ่บจัดจ้านที่ทั้งหอมทั้งอร่อย
ข้าวสวยร้อนๆนี่คือหมดหม้อแน่นอน
เริ่มด้วยตำกระเทียมกับพริกขี้หนู
ตำแค่พอหยาบนะคะ กลิ่นหอมๆแบบนี้แหละค่ะที่ทำให้ครัวมีชีวิตชีวา
ตั้งกระทะใส่น้ำมัน
แล้วเอาพริกกระเทียมที่ตำไว้ลงไปผัด
อือหือกลิ่นนี่หอมเตะจมูกเลยค่ะ
ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว
น้ำปลา ซอสหอยนางรม ผงนัว
และน้ำตาลนะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันแล้วเติมน้ำล้างครก ใส่ปลาหมึกที่ลวกไว้ลงไป ตามด้วยพริกขี้หนูและใบโหระพาเพิ่มความหอม แล้วผัดทุกอย่างให้เข้ากัน แค่นี้ก็จะอดใจไม่ไหวแล้วค่ะ
ตักใส่จานสวยๆพร้อมเสิร์ฟ
เสร็จแล้วค่ะ เมนูปลาหมึกผัดพริกขี้หนู เป็นเมนูที่ทั้งแซ่บอร่อยและอบอุ่น
เคล้า
ความหอมของพริกขี้หนูและใบโหระพา ปลาหมึกเด้งดึงเคี้ยวและหวานฉ่ำเข้ากับข้าวสวยร้อนๆแบบพอดีค่ะอร่อยจนอยากตักซ้ำแบบไม่หยุดเลยค่ะ
คำ